ยกที่สองครับว่ากันต่อ
นี่ครับพยายามทิ่มลำตัวครับหมัดซ้ายหมัดขวาของโจ๊กเกอร์ ขยับถีบไว้ก่อนครับเพชรเสิงสางครับ หมัดขวาหมัดซ้ายเตะเจาะล่างครับโจ๊กเกอร์ครับ เดินค่อยๆขยับ เข้าไปครับ เตะเจาะล่างไปแล้วเนี่ยครับโต้คืนด้วยขวาครับเพชรเสิงสางแล้วก็ถีบเอาไว้ ขวาเตะเจาะล่างครับแหมโดนเจ็บๆจะเอาคืนแต่แหมยังเอาคืนไม่ได้ครับโจ๊กเกอร์ครับหมัดซ้ายหมัดขวาเตะเจาะล่างคืนไปครับ แต่โดนไปปลายนะครับเพชรเสิงสางให้ดึงตัวเองหลบออกมาครับ หยิบไปก่อนจับได้โต้คืนด้วยซ้ายครับเพชรเสิงสาง ขยับเขาจะไปทำครับเจอถีบครับหมัดขวาจิ้มลำตัวครับหมัดขวาของโจ๊กเกอร์ นี่ครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับ โอ้เกรงกำปั้นนั่นเลยครับโจ๊กเกอร์ครับ หมัดขวาครับ วงในยังไม่ตีครับกรรมการแยกก่อน ถีบไว้ครับเตะเจาะล่างไปหมัดขวาแล้วเตะเจาะล่างคืนมาครับเพชรเสิงสางครับ เล่นกันหนักๆเล่นกันหนักๆครับ หมัดขวาไปครับเตะครับ เตะเจาะล่างไปเดี๋ยวดูครับ ยางใครจะแตกก่อนกันครับแหมท้าทายกันแบบนี้ครับอ้าวเจาะล่างคืนเหมือนกันครับ ตอนนี้ล่อนที่ฐานล่างครับ เสริมใยเหล็กมาหรือเปล่าครับ หมัดขวายังไม่ถึงนะครับหมัดขวาของเพชรเสิงสางครับต่อยลำตัว นี่ครับหมัดขวาของโจ๊กเกอร์ แข้งซ้ายครับโจ๊กเกอร์ซ้ายหน้าดีดไว้ก่อนเลยครับ เปิดฉากยกที่สามครับเนี่ยขวาทิ่มลำตัวครับ พยายามเตะเสยขึ้นมาเลยครับเพชรเสิงสาง
ก็ต้องเดินขยับเข้าหานะครับโจ๊กเกอร์ดูยังไม่รีบร้อน ชกในเกมตั้งรับนะครับคอยออกแข้งต่อยหมัดโต้คืน เกมการชกนี่ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับยกที่สามแล้วแต่ว่ายกนี้เชื่อว่าน่าจะเห็นอะไรกัน มากขึ้นแล้วนะครับดูนะครับโอ้โหมาแต่ละดอกโจ๊กเกอร์นี่ วางแข้งขวาลำตัวนะครับเพชรเสิงสางจะเข้าไปปล้ำก็มาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกเอาต้องเบียดแล้วครับดูขวางแล้วก็ตีลูกขวางนี่ถือว่าใช้ได้นะครับเพชรเสิงสางขยับเข้าไปตี โจ๊กเกอร์ต้องล็อกเอาไว้รัดเอาไว้นะครับ นะว่าดูแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่เลยครับมวยคู่นี้วงในนี่ใกล้เคียงครับ
เดี๋ยวดูครับฟัดกันไปฟัดกันมาครับใครจะแข็งแกร่งกว่ากันเลยครับในแต่ตอนนี้นอกก่อนครับหมัดขวาจิ้มลำตัวโจ๊กเกอร์ถีบไว้ก่อนครับเพชรเสิงสางหมัดขวาลำตัวครับแข้งขวาจับได้โต้คืนด้วยหมัดเลยครับสวนทางปืนไปครับ แข้งซ้ายเตะเจาะล่างครับเพชรเสิงสางโจ๊กเกอร์หมัดซ้ายหมัดขวา
มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เหมือนกันแต่โดนลำตัวนี่ออกอาการสะดุ้งเลยครับเพชรเสิงสาง หนักๆทุกลูกนะครับออกไปโจ๊กเกอร์นี่เน้นทุกดอกเพชรเสิงสางก็ไม่ยอมง่ายๆเริ่มจะเดินเริ่มจะขยับเข้าหาทีมงานนี่ก็บอกให้เดินเบียดแล้วนะครับไม่ต้องถอยเอาละครับแบบนี้นี่เกมเดือดแน่นะครับจะครบห้ายกหรือเปล่าจะมีนับมีน็อกให้เห็นไหมอาวุธนั้นแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่ครับขวาครับ เตะเจาะล่างกินเปล่าไปเลยครับแข้งซ้ายโจ๊กเกอร์หมัดต่อหมัดอ้าวโดนครับ ต้องนับเลยครับ จังหวะบวกกันแลกกันแต่ว่าคนที่โดนคือเพชรเสิงสางครับ นับแปดไปแล้วครับ
เรียกว่าโจ๊กเกอร์นั้นแม่นกว่านะครับคอยดักบวกแล้วก็เต็มไปขางจริงๆครับลูกนี้นี่ฮะยังฮึดนะครับยังฝืนเร็วนะครับเดินขยับเข้าหาโดนจิ้มลำตัวอีกแล้วครับเพชรเสิงสางต้องเร่งเกมครับโดนนับไปแล้วครับ ขยับเข้าหาเบียดเข้าไป โจ๊กเกอร์มาชกในเกมตั้งรับเลยนะครับโอ้แต่ว่ายังประมาทไม่ได้พอโต้คืนมาแต่ละดอกก็หนักๆเหมือนกันเพชรเสิงสางเบียดเข้าไปจับในแล้วก็บวกหมัด จะเอานับคืนแล้วครับโดนเหมือนกันนะครับโจ๊กเกอร์ไม่ใช่ไม่โดน ดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเพชรเสิงสาง นี่โอ้โหเอาโอ้ย โดนศอกเข้าไปนะครับคอยดักบวกอยู่
อ่ะจังหวะเสียหลักนะครับ ไม่มีอะไรครับ หมัดซ้ายหน้าคอยกระแทกไว้ครับหมัดขวาทุบไปทุบคืนไปครับเพชรเสิงสางเตะอีกทีหนึ่ง หมดยกที่สาม
โอ้โห
ลุยโอ้ยดูครับแม่เดินลุยเลยครับแม่
ต้องล็อกเอาไว้เลยนะครับโจ๊กเกอร์เพชรเสิงสางก็พยายามจะเร่งจะเบียด เน้นหมัดเป็นพิเศษเลยครับยกนี้ โจ๊กเกอร์ไม่ประมาทนะครับชกรัดกุมขยับขยับแล้วก็มีแข้งมีศอกมีหมัดเนี่ยคอยบวกอยู่ตลอด
อืม แต่ว่ายังชะล่าใจยังประมาททางด้านของเพชรเสิงสางไม่ได้ครับเพราะว่าค่อนข้างหนักแรงครับดูครับแล้วความพยายามนี้ยังไม่หยุดยังไม่สุดครับ ไปเรื่อยๆครับหาจังหวะหาโอกาสไปเรื่อยดูครับหมัดโอ้โหศอกขวาน่ากลัวครับแม่ต้องบล็อกให้ดีครับโจ๊กเกอร์ ตั้งโอ้ยหล่นเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โหจบยกสี่ครับ
นี่แหละครับเรียกว่าแม่นกว่านะครับคอยดักบวกนี่
โอ้โห
ศอกนี่ตั้งเอาไว้นี่เต็มปลายคางจริงๆนะครับดอกนี้
โอ้เดินเดินไปจูบศอกครับโจ๊กเกอร์แปะสายสี่รั้วเพชรสี่หมื่นครับสับศอกปิดเกมเอาชนะน็อกเพชรเสิงสางโรงเรียนกีฬาโคราชไปได้ในยกที่สี่ครับ
คุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาตินะครับขึ้นไปดูอาการแล้วนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพช้าๆให้ดูนะครับดูจังหวะนะครับ ที่บวกขยับเข้าไป ปังนี่นะครับโอ้ศอกซ้ายนะครับ ยุติการชกทันทีนะครับไม่ต้องนับเลยครับศอกนี้ ดูกันอีกมุมครับ